ครับเอาอีกแล้วครับเช่นเคยครับผมจีดีสุดใจรายงานตัวเอ่อเกือบเที่ยงแล้วครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวก็เที่ยวไปวันแล้วครับจะมาติดตามสวนดาวเรือง ดาวเรืองของใคร แล้วเขาปลูกดาวเรืองมีปัญหาอะไร เดี๋ยวตามผมมาคุยกับเขาครับ มาครับตามมาแล้วครับมามาทางนี้เลยครับ อ่าครับผมและเดี๋ยว จะเข้าสวนคือเข้าตามตอกออกตามประตู เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนก่อนครับว่าเขาชื่ออะไรเช่นเคยครับมาครับ อ่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ชื่ออะไรครับแนะนำชื่อให้เกษตรกร
ชื่อนางวิไลสร้อยโสมค่ะ เป็นเจ้าของสวนดาวเรืองค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับที่เนี่ย
ที่ตำบลหัวถนนอำเภอมนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับผมแล้วอันนี้อ่าคุณพี่อ่าปลูกดาวเรืองตรงเนี้ยเห็นคุณพี่ว่าอ่าดินมันมีปัญหาเป็นอะไรครับ
ก่อนที่เราเราไม่ตั้งใจที่จะปลูกเออพอดีเราฉีดยาดูดซึมไปได้ประมาณยี่สิบกว่าวัน
ครับผม ครับผม ครับ
อ่าพอดีก็ นึกอยากปลูกก็มันไม่มีที่ก็เลยปลูกตรงเนี้ยค่ะ
ครับ ครับผมแล้วพี่ปลูกไปแล้วมันมีปัญหายังไงครับ
อืม ก็มันมันไม่ดีเท่าที่ควร อ่า
ครับผมแล้วอันนี้ไอ้ที่มันแล้วแล้วคุณพี่ได้เอาโสมแดงมาฉีดตัวเนี้ยใครเป็นคนแนะนำให้คุณพี่ได้ใช้ครับ
ชื่ออะไร คุณวิไลค่ะ
อ๋อคุณพี่อ๋อก็พี่อุทัยวงศ์ดีเจ้าเก่าครับทีมงานครับ
ค่ะค่ะ
แล้วอันนี้พี่ได้เอามาฉีดตัวเนี้ยพอฉีดไปทีแรกอะจากที่ดาวเรืองมันแงน
ค่ะ
มันโทรม
ค่ะ
แล้วพี่ฉีดเอาโสมแดงฉีดไปเนี่ยกี่วันที่มันมีมันดีขึ้นนะครับ
ประมาณห้าวันหกวันก็เห็นผลละ
อ๋อมันจะแตกยอดให้
ใช่มันจะเขียวขึ้น
อ๋อ
จ้ะ
ครับผมแล้วอันนี้อันนี้พี่ฉีดมากี่ครั้งแล้วครับ
ประมาณสามครั้งแล้วค่ะ
สามครั้งแล้วกี่วันฉีดครั้งครับ
ห้าวัน
ห้าวันฉีดครั้งอันนี้พี่เอาโสมแดงมาฉีดโสมแดงบวกอะมิโน
ค่ะ
อ่าฉีดอันนี้ใช้อัตราเท่าไหร่ต่อน้ำเท่าไหร่ครับ
อ่าหนึ่งฝา
ครับผม
หนึ่งฝาต่อน้ำ สิบแปดลิตร
อ๋อสิบแปดเลยก็คือฝาใน
ค่ะ
อ่าครับผมต่อน้ำสิบแปดแล้วก็คือห้าวันฉีดครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วอันนี้ที่มีปัญหาก็คือฉีดไปครั้งแรกคือห้าวันเนี่ยห้าหกวันนี้คือรู้ได้แล้วว่ามันเขียว
ใช่
และตอนนี้ดาวเรืองพี่มันกี่วันแล้วครับตอนเนี้ย
ตอนนี้
ณปัจจุบันเนี่ยครับ
ณณปัจจุบันเดือนหนึ่งกะ ประมาณห้าอาทิตย์แล้วค่ะ
ห้าเดือนหนึ่งกับห้าอาทิตย์
ไม่ ห้าอาทิตย์
ห้าอาทิตย์ก็คือ
เดือนกว่าค่ะเดือนกับหนึ่งอาทิตย์
สี่ เดือนเอาห้าเดือนอ่าเดือนกับหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
เดือนกับหนึ่งอาทิตย์แล้วดาวเรืองนี่มันมันออกขนาดนี้เลยอ่ะอย่างนี้ถามว่าอ่าโสมแดงสุดยอดไหมครับ
ดีค่ะสุดยอด
สุดยอดแล้วทำไงครับ
ก็
เยี่ยม
ยกนิ้วให้เลยค่ะ
ครับผมแล้วอันนี้อันนี้เมื่อไอ้มันแลดอกมันแลเยอะๆนี่อันนี้คุณพี่ตัดไปยังครับ
ตัดไปเมื่อวานนี้ค่ะหนึ่งพันดอกค่ะดอกใหญ่ๆค่ะ
อ๋อ อุ้ยดอกใหญ่หนึ่งพันดอกตรงนี้มันเนื้อที่มันไม่เยอะนี่เท่าไหร่ตรงเนี้ย
ค่ะ ตรงนี้แค่ประมาณ
ถึงงานไหม
ไม่ถึงแล้วค่ะ
ไม่ถึงงาน
ประมาณเจ็ดสิบตารางวา
ดอกใหญ่นี่พันดอกแล้วมีดอกเล็กไหม
ใช่ ดอกเล็กยังไม่ได้ตัดเลยค่ะ
โอ้ยเอาใหญ่อย่างเดียว
เอาใหญ่อย่างเดียว
แล้วดอกเท่าไหร่ครับ
ดอกละบาทยี่สิบ
ตอนนี้นะอ๋อตอนนี้แล้วบาทยี่สิบ
ค่ะ ค่ะตัดวันเดียวได้พันสองแล้วค่ะ
โอ้ยพันสองแล้วซื้อโสมแดงชุดนึงเท่าไหร่ครับ
แปดร้อยกว่าบาทค่ะ <laughs> คุ้มเกินคุ้มค่ะ
อันนี้ พี่น้องเกษตรกรก็อันนี้กวางจากปากคุณพี่เลยนะครับว่าคุณพี่บอกตรงเนี้ย คือเขาจ้างคนมาฉีดยาดูดซึมใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ดินมันเสียเพราะถ้ายาดูดซึมอยู่ใต้ดินเนี่ยปลูกอะไรมันก็ไม่งามไม่ขึ้นครับเพราะมันจะ ปลูกแล้วมันก็จะโทรมครับมันมันจะเหลืองแต่อันนี้คุณพี่จำใจต้องปลูกเพราะไม่มีที่จะปลูกก็คือเขาให้พันธุ์มา
ค่ะ ค่ะ
ให้มาพอปลูกปุ๊บ ทีนี้ได้มีโอกาสรู้จักกับโสมแดงก็แล้วโสมแดงมาฉีดแค่เพียงห้าหกวัน ก็มันก็ดีวันดีคืนแตกแล้วตอนนี้ดาวเรืองประมาณ เดือนฝ่า
ค่ะ
เดือนฝ่านี่ครับพี่น้องเกษตรกรดูครับเนี่ยจากที่ข้างล่างเป็นยาดูดซึมที่โดนยาดูดซึมแล้วได้มีเอาโสมแดงมาฉีดเพื่อฟื้นฟูต้นแต่ตอนนี้ดูดอกครับ อันนี้ผมคิดว่าคุณพี่น่าจะเก็บอีกประมาณกี่มีดเนี่ย
อีกหนึ่งเดือนค่ะ
นะ
อีกหนึ่งเดือน
ผมว่าเท่าอีกหนึ่งเดือนนะผมว่าถ้าพี่ฉีดบำรุงไว้นะ
ค่ะ
ผมว่าเดือนฝ่านะ
ค่ะ
เนี่ยเพราะตัวเนี้ยมันจะแตกแขนงมันจะคือพูดง่าย มันจะเกิดโรคยากเราสังเกตไหม
ค่ะ
เหมือนพลาสติกไหม
ค่ะ
ครับเนี่ยครับดอกจะเหมือนพลาสติกนี่ตัดไปแล้วครับนี่มันยังดอกเล็กอยู่ยังใช้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ เพิ่งเริ่มตัดเมื่อวานนี้วันแรกค่ะ
เอาเริ่มเพิ่งเราตัดไปวันแรกครับเริ่มตัดก็พันกว่าดอกครับ
ค่ะ
พันกว่าดอกแล้วได้ดอกหกสลึงก็ซื้อโสมแดงชุดหนึ่งก็แปดร้อยกว่าบาทแปดร้อยกว่าบาทตัดไปชุดเดียวเกินคุ้มแล้วครับแล้วแถมอีกเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัดอีกหนึ่งเดือนค่ะ
อันนี้คุณพี่ใส่ปุ๋ยไปกี่ครั้งครับ
ใส่ปุ๋ยก็อ่ะนอกจากใส่โสมแดงฉีดโสมแดงไม่ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยอ่ะ
ผมไม่ได้ใส่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้ตั้งแต่ฉีดโสมแดงมา คุณพี่บอกยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยแต่ถ้าเป็นไปได้นะอย่างดาวเรืองเนี่ยใส่สักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ช่วงเล็กๆอะไรเราก็ใส่สักครั้งแล้วฉีดตัวเนี้ยโอ้โหดอกมันจะดกมากนะ
ค่ะ
ครับผมชัดเจนอ่ะพี่น้องเกษตรกรดูเองครับนี่ที่ดินที่มีปัญหาครับข้างล่างเจอยาดูดซึมครับ ฉีดยาดูดซึมไว้แต่ทีนี้คุณพี่ได้มีโอกาสเนี่ยได้ก็ให้พันดูครับ